สั่งมาก็กินดิ มานั่งดูแล้วไง
จะกวนตีนทำไมน้องเพิ่งขึ้นมากูตบหายเบลอไป ชอบไม่อยากโดนด่า
<laughs> อะไร โอ้
เป็นไรของตัวเองนี่
อย่าร้องในคนเยอะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง PaiiAon Channel นะครับ พูดเสียงดังมาไม่ได้เดี๋ยวไปดูวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแกล้งแฟนนะครับ เพราะว่าปกติใน Facebook หรืออะไรจะเห็นผมกับพี่ป้ายเป็นรักกันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าเวลาผมเหวี่ยงใส่เขาผมปั่นให้เขาหัวร้อนอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะแอบถ่ายอันนี้ผมเตรียมพี่ไว้แล้วพี่มือถ่ายกับน้องอีกคนนะครับ อันนี้ก็แอบมาเปิดคลิปก่อน ก่อนที่ผมจะตายจริงๆก็ไปรอดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนี้ ลูกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาหารูปให้อะปอนอน
นี่ของตัวเองนะ
ฮะ
ของตัวเอง
ค่ะทำไมกาแฟของตัวเอง
นุ่งกระเป๋าเดี๋ยวก็หล่นหรอก วางของมันวางให้มันดีบ้าง
เขาไม่ได้วางตอนนั้นตอนแรกฮะ
หืม
เขาไม่ได้วางตรงนั้นตอนแรก
เอาไม่รู้ ก็คิดว่าวางอยู่กลัวตกไป <coughs> เบื่อเหมือนกันเนาะชีวิตบางที
ไปโดดน้ำสักทีสองที
โดดน้ำเลยเหรอ
อืม
เธอก็ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน เดี๋ยวอย่างนี้แหละประจำ
มันไม่ได้ปัญญาอ่อนตัวเองมันคลายเครียดคิดแต่เป็นเรื่องปัญญาอ่อน
สั่งมาก็กินดิ มานั่งดูแล้วไง
จะกวนตีนทำไมน้องเพิ่งขึ้นมากูตบหายเบลอไปชอบไม่อยากโดนด่า
<laughs> อะไร โอ้
น้ำบอกเหมือนไม้
เธอ
กวนตีน
เออ ไม่กวนแล้ว ไม่กวนแล้ว ไม่นี่พูดจริงๆ เบื่อ
เบื่ออะไรอีกแค่น้องตั้งน้ำมาเฉยๆมึงก็บ่นอะไร
ไม่ก็เห็นซื้อมาก็กินดิ
แล้วเขาเพิ่งขึ้นมาเตงแล้วเตงจะหงุดหงิดอะไรนี่
ได้ไปที่อื่นคนอื่นก็รอเห็นไหม
เขารออะไรเขานอนเล่นอยู่เตงมึงบ้าไหมเอาจริงๆเลย
อืม
เป็นไรวะพานจัง
อืม ไม่ เย็นนี้เขาว่าเขาจะกลับบ้านนะครับ
อีกแล้ว
อืม
เป็นไรของตัวเองนี่ อืม
เป็นไร อย่าร้องในคนเยอะ เออไม่แกล้งนะ อย่าร้องในคนเยอะตัวเอง <laughs> ร้องจริง <laughs> ร้องจริงเลยอ่ะตัวเอง เขาเขาใส่คลิปแกล้ง <laughs> ตัวเองอย่าร้องเลย น้ำตาจริงเดี๋ยวให้เขาดูก่อนว่าน้ำตาจริง <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเขา จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแกล้งอะไรอย่างนี้ไม่คิดว่ามันจะโป๊ะเร็วขนาดนี้ไม่คิดว่าเธอจะลงเร็วขนาดนี้ <laughs> โอ้